ກ່ອນເບິ່ງຄລິບນີ້ຂໍຄົນລະໜຶ່ງໄລ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ສ້າງຄລິບຕໍ່ໄປນຳແດ່ເນາະ. ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ເປັດໃນຄອກກູເອງ. ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິມາສອນວິທີເຮັດເລືອດແປງເນາະ. ນ້ຳປາເນາະ ນ້ຳປາສີ່ບ່ວງ ສາມ ນ້ຳແປດບ່ວງເນາະ. ແປດ ຄົບແລ້ວກໍຂະລົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນເນາະ ໃຫ້ນ້ຳກັບນ້ຳປາເຂົ້າກັນ ຂະລົນ.
ปาดปีกเบิ่งขวาเนาะ มีไหม ปาดนี่เนาะ กดหยุด
ເຄຍຂົນມັນອອກກ່ອນ ຂົນມັນຕົກນ້ຳເນາະ. ຂະລົນ
เลย
ຂະລົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນກັບນ້ຳປາ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເລືອດມັນກາມ. ຊີ້ນຊອຍແລ້ວກໍເອົາມາຂົ້ວເນາະ. ອໍ
ຂົ້ວກ່ອນເนาะ ເປັນນົວ
ໃສ່ແປ້ງນົວ
ໃສ່ຫຼາຍໆ อืม โอ้ อ่ะ แล้วแล้วก็ลงเลย สุกพอบ่จักว่ะ
ເອົາ ຫຼັງຈາກສຸກແລ້ວກໍມາຕັກໃສ່ຈານ. ມັກໜາກໍໃສ່ຫຼາຍໆ ຊີ້ນກໍໄດ້.
นะ
ແປ້ງໜ້າ ຫົວສີໄຄເນາະ ໂຮຍລົງ. ເພື່ອໃຫ້ມັນຕັດກິ່ນຄາວ. ຕາມດ້ວຍຜັກເນາະ ຜັກເສີມ ໂປກໜ້າລົງໄປ.
ເບີໜ້າສິບ ສິບ.
เปิดห้านเองเนาะบัดนี้โอ้ยเปิดห้านมือทมิตรเสียแงงก็มาติดนี่มาเซ็นโอ้ย
เซ็นไว้ ช่วงนี้โควิด
ถึงต้องมาเปิดห้านต่อเลย
เพิ่นเปิดร้านใหม่ ป๋าตูนเปิดร้านใหม่ เพิ่นรุ่งได๋เดี๋ยวนี้
เออเปิดมือทมิตรกูก็บ่กล้าเปิดเลยอ่าอ่าเลือดนี่เนาะอ่าเลือดนี่ถ้วยหนึงนี่น้ำนี่ช้องน่ะเด้อเลือดเพียงนี้นะใส่น้ำสองถ้วยพอดีคือกัน
เลือดถ้วยหนึ่ง น้ำสอง อ่า
สองซ้ำกับเลือดเมื่อกี้เนาะอ่าสองซ้ำกับเลือดเมื่อกี้แหละแต่ว่าใส่สองถ้วย
ส่ำกับเลือด หนึ่ง
เนาะสองพ่อสำเร็จแล้ว
สอง
โอ้ให้มันเข้ากันไปเลยอย่าเข้ากันแล้วก็ถอดลงเลยเฮาบัดนี้
มักหนาก็ใส่เลือดหลายหลาย ยะ สีตาแซ่บเว้ย
น้อยโพดเนาะ
ตามด้วยถั่วดิน ถั่วดินโรยหน้าเลยบาดนี้ โอ้ย ให้มันเป็นสีสวยสดใส เป็นตาแซ่บ ยะ
อ่ากระโจนลงไปเนาะสำหรับสูตรเลือดแปลง
เบิ่งจบแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดชมคลิปต่อไปเนาะ